7 เรื่องสำคัญรู้ทันแมวป่วย ใครอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องแมวป่วยต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ หมอศศินะคะ จากช่อง docdogcat ค่ะ ทาสแมวคนไหนนะคะเพิ่งเข้ามาดูหมอศศินะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะว่าช่องนี้เนี่ยเราจะให้ความรู้เคล็ดลับแล้วก็เทคนิคในการดูแลน้องแมวค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องสำคัญนะคะ นั่นก็คือการรู้เท่าทันว่าน้องแมวของเราป่วยนะคะ จะต้องสังเกตอะไรยังไงบ้าง วันนี้หมอมี 7 ข้อสังเกตนะคะ มาฝากไว้ทุกคนค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือน้องแมวซึมค่ะคำว่าซึมเนี่ยก็ให้สังเกตจากปกติน้องแมวเล่นทั้งวันนะคะ แล้วก็อยู่ๆก็เริ่มมีอาการไปแอบนะคะ นอนมากกว่าปกตินะคะ หรือว่าเล่นแป๊บเดียวก็ดูอ่อนแรงแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้สันนิษฐานว่าเป็นอาการซึมค่ะ เรื่องที่2นะคะก็คือเรื่องกินน้อยลงค่ะ ถ้าน้องแมวของเรานะคะ ปกติเป็นแมวกินเก่งกินไม่เลือกนะคะ อาหารอะไรที่ชอบเนี่ยค่ะ คือไม่เคยแบบบ่นเลยนะคะ กินหมดนะคะ แล้วอยู่ๆนะคะ ก็เริ่มกินน้อยลงกินเหลือหรือว่าเดินมาดมๆแล้วก็จากไปนะคะ บวกกับอาการข้างต้นเมื่อกี้ที่ว่าซึมนะคะ นอนมากขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยร่าเริงเล่นน้อยลงกว่าเดิมนะคะ ก็ให้สงสัยว่าเริ่มมีอาการป่วยได้แล้วนะ อันที่3ค่ะก็คืออาการไม่เลียเนื้อเลียตัวนะคะ ไม่ยอมเลียขนนะคะ ปกติน้องแมวเนี่ยเป็นสัตว์รักสะอาดรักสวยรักงามมากนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแมวของเราเริ่มไม่มีอาการเลียตัว หรือสังเกตได้จากขนที่หยาบหยองนะคะ ตั้งๆชี้ๆฟูๆเนี่ยแสดงว่าน้องแมวเขาเริ่มไม่สบายตัวก็เลยไม่ยอมเลียขนค่ะ เรื่องที่4นะคะก็ดูจากจมูกนะคะ หรือเหงือกนะคะ หรือว่าใบหูด้านในนะคะ เริ่มมีความซีดกว่าปกติ หรือบางตัวถึงขั้นดูสีออกเหลืองนะคะ อันนี้บ่งบอกว่ามักจะมีปัญหาเลือดจางนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องระบบเลือด มีปัญหาเรื่องระบบหมุนเวียนของเลือดนะคะ อันนี้ต้องรีบพาไปตรวจเลือดเช็คเลยนะคะ เรื่องที่5นะคะก็คือเรื่องผิวหนังไม่ยืดหยุ่นนะคะ ซึ่งบ่งบอกของภาวะแห้งน้ำหรือภาวะขาดน้ำนะคะ น้องแมวนะคะ ผิวหนังก็จะมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ ให้เราสังเกตด้วยการดึงหนังนะคะ บริเวณหลังคอนะคะ พอดึงขึ้นมาปุ๊บจะคลายตัวทันทีนะคะ นี่คือแปลว่าผิวหนังของน้องแมวยืดหยุ่นไม่มีภาวะแห้งน้ำค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เราดึงผิวหนังที่บริเวณหลังคอแล้วมีการคลายช้าลงนะคะ หรือว่าแบบดึงขึ้นมาแล้วก็แบบโอ้โหตั้งแบบนั้นเลยนะคะ นั่นแปลว่ามีภาวะขาดน้ำค่อนข้างมาก จริงๆภาวะขาดน้ำเนี่ยต้องดูหลายๆอย่างร่วมกันนะคะ แต่อันนี้เป็นวิธีที่สังเกตได้ง่ายค่ะ เรื่องที่6นะคะ ก็สังเกตว่าบางตัวนะคะ อาจจะมีการเข้ากระบะทรายที่ผิดปกติ ปกติแล้วนะคะ น้องแมวเขาจะฉี่นะคะ วันละประมาณ2รอบนะคะ แล้วก็อุจจาระเนี่ยประมาณวันละ 1-2 รอบนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ากระบะทรายบ่อยกว่านี้นะคะ เข้าอยู่นั่นแหละ แล้วก็พอเราแอบไปส่องในกระบะทรายแล้วก็ไม่เจอว่ามีฉี่หรือไม่มีอึนะคะ ให้สันนิษฐานว่าต้องมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายผิดปกติแน่นอนค่ะ ข้อที่7นะคะ นั่นก็คือสังเกตเรื่องพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะคะ จากปกติเป็นน้องแมวน่ารักขี้อ้อนอยู่ๆก็ก้าวร้าวนะคะ แล้วก็ ไม่ชอบมาให้จับตัวนะคะ หรือว่าเราไปลูบตัวก็มีอาการคูนะคะ เนี่ยบ่งบอกว่าน้องแมวเขากำลังมีอาการไม่สบายตัว บางตัวมีไข้สูงนะคะ บางตัวมีแผล มีฝี หรือมีการอักเสบเกิดขึ้นก็จะทำให้ไม่ชอบเวลาที่เราไปจับตัว ซึ่งเนี่ยเป็นสัญญาณสำคัญเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เจ้าของสามารถรู้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ว่าน้องแมวของเราป่วยและรีบไปพบคุณหมอเพื่อตรวจหาความผิดปกติค่ะ สำหรับวันนี้หมอก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับทาสแมวนะคะ เพื่อจะได้ไปสังเกตเท่าทันน้องแมวที่ผิดปกติหรือแมวป่วยค่ะ รีบรักษาไว้ก็จะได้หายไวๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ